เคยได้มีโอกาสคุยกับ FC AB คนหนึ่งพี่น้อง ที่เป็น FC ที่น่ารักพอสมควร ถึงการติดตามศิลปิน ติดตามแอนบอย และบางเทื่อเคยไปเบิ่งหน้าเวที เคยไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย ช่วงที่เขาเปิดโอกาสให้มีการถ่ายรูปหลังเวทีเห็นคนเข้าแถวหลายๆ เพิ่นก็บอกว่าบ่อยากไปรบกวนศิลปิน อยากให้เพิ่นพักผ่อน เฝ้าเบิ่งแบบห่างๆ เป็นกำลังใจให้ FC แบบนี้ก็มีหลายเดะพี่น้อง บ่นว่าการรักศิลปินอยากใกล้ชิด อยากสนิทสนม อยากไปอยู่ใกล้ อันนั้นคือความรู้สึกของ FC ทั่วไป ถ้าคนที่เรารัก เราหอม เราชื่นชม เราก็อยากเข้าไปหา อยากเข้าไปพูดคุย อยากอยู่ใกล้ใกล้ แต่ก็มี FC ส่วนหนึ่งที่เข้าใจศิลปิน อยากเบิ่งห่างห่าง อยากให้กำลังใจห่างห่าง บ่อยากไปรบกวน แบบนี้ก็มีหลายพี่น้อง ถ้าเราติดตาม AB เบิ่งข่าว AB บางเทื่อก็สิมี FC บางคนที่ก้าวก่ายศิลปินอยากให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ถูก จ้องจับผิด FC แบบนี้ก็มีพี่น้อง แต่ว่าเรามาเว้าถึง FC ที่เพิ่นเข้าใจศิลปิน เข้าใจแอนบอย ที่มีอยู่หลาย เปอร์เซ็นต์หลายในประเทศไทย ที่แม่นรัก อยากเบิ่งศิลปิน อยากเบิ่งผลงาน ขาดบ่ได้ บ่ว่าไลฟ์สดส่วนตัวหรือไลฟ์สดในคอนเสิร์ต ก็สิเฝ้ามองเฝ้าเบิ่ง บ่เคยแม้กระทั่งไปทักไปหา แต่ก็มักสิมาโสกันในกลุ่มนี้ กลุ่ม FC กลุ่มนี้ ก็บอกว่าคนที่ต้องการให้กำลังใจแอนบอย ต้องการไปเอาพลังบวกจากแอนบอย ได้เบิ่งแล้วมีความสุข บางคนบ่เคยแสดงตัวตนด้วยซ้ำไป คิดว่าน่าสิเป็นส่วนหลายด้วยซ้ำไปเนาะพี่น้อง เอาก็ฝากบอกแอนบอยหรือแอดมินที่อยู่ในช่องของแอนบอย ให้รู้ว่ายังมี FC ประเภทนี้ที่ติดตามให้กำลังใจ คอยปกป้องเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก คอยปกป้องถ้ามีไผมาเว้าให้ร้ายหรือมีเรื่องดราม่งดราม่าเข้ามาในชีวิต ก็ฝากแชร์ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่เด้อพี่น้อง ว่ามี FC ประเภทนี้ยังหลายอยู่ ที่บ่เคยแสดงตัวตน เฝ้าดูศิลปินอยู่ห่างห่าง เฝ้าดูแอนบอยอยู่ห่างห่าง ก็เป็นคนส่วนหลายพร้อมเดะพี่น้อง FC ประเภทนี้